สำหรับในคลิปนี้เราจะคุยเกี่ยวกับตู้ทั้ง 3 ตู้ที่เพิ่งมาเลยนะครับ แต่เดี๋ยวขอเป็นในส่วนของตู้นี้ก่อนเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าคุ้มไม่สุ่ม 10 เพชรเลย 20 เพชรเลยเนี่ย ผมก็จะบอกว่า เกมมันดักหนัก มากๆ แล้วมันจะตอดเราแบบนี้แหละครับ เช่นวันนี้แจกมา 50 เนาะใช้ไปแล้วอาจจะ 10 หรือ 30 โอเคป่ะเนี่ยแล้วมันจะโดนตอดอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับเดี๋ยวตู้ประมาณนี้มันจะมาอีก ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ถ้าใครแบบอยากได้ EX หรือเล่นสูตรผมเนี่ยข้ามหมดเลยนะเพราะตู้พวกนี้ถามว่าไอสิ่งที่ดีคือเศษอันนี้ยอมรับก่อน แล้วมันได้เศษของ4ดาวอันนี้3อันด้วย อันนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับ โดยเราเสียแค่100เพชรได้ทั้งหมดอยู่ที่40เศษ บวกกับวันนี้อีก3เศษ นั่นเอง แต่ว่าทีนี้มันมีบางตู้เราเสีย150เพชรเราได้ตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดอยู่100เศษเลยนะ150เพชรได้ตรงนี้100เศษดังนั้นตู้อย่างนั้นอาจจะดีกว่าสำหรับถ้าคนจะเอาเศษ อันนี้คือสรุปกันตรงนี้ก่อนเนาะส่วนตัว Pick Up คือ Pick Up หมายความว่า สมมุติถ้าเรา ไปที่แสดงการออกนะครับ รอบที่4 Pick Up เนี่ยมันจะเขียนเลยเนี่ยคือ Pick Up ครับ แต่มีตัวละครไหนที่มันสามารถเล่นได้บ้างไหมเนี่ยไม่มีเลย ส่วนเป็น sup ก็คือแค่นิโคโลบินถ้าจะเอาเป็น sup นะ แต่ว่าทีนี้สีน้ำเงินอีกมันก็มีตั้งหลายตัว ผมก็เลยมองว่าตัวก็เฉยๆใช่ไหมส่วนตู้ก็น่าจะมีตู้อื่นที่ดีกว่า แต่ถ้าเทียบว่าได้อันนี้3อันนี้คุ้มกว่า โอเคไหมที่เหลือก็ลองไปตัดสินใจกันดูแต่ ผมว่าข้ามเถอะส่วนตัวนะเพราะตู้ดักเดี๋ยวมันมาเยอะ อันดับต่อมาในส่วนของตู้นี้นะครับ หมุนต่อเนื่อง 3 ครั้ง ถามว่าควรสุ่มหรือเปล่า เพราะตัวละครที่มัน เล่นได้และดีเนี่ยผมมองว่าไอเนี้ยดีนะกันโฟดีเพราะเป็น sup เนาะแครอทก็ sup ครับ ส่วนกาลูกาล่าก็ยังเล่นได้นะ แต่ถามแพ้แชงไหมใช่ครับ เพราะว่าโดนตัดเลือดก็คือจบเลย เช่นเดียวกัน ดังนั้นหมายความว่าตอนนี้ไม่มีตัวไหนที่มองว่าดี อันนี้คือก็ไม่มีเหมือนกันนะ อันดับต่อมาในส่วนของตู้นี้ ดียังไงคือตัว4ดาวเรียกง่ายๆ เน้นโคล่าตู้นี้คือเน้นโคล่ากันเป็นหลักแหละครับ แล้วก็อยู่ที่ ID คุณแหละว่า4ดาวเยอะไหมตัวละครที่มี4ดาวนะ เพราะว่าไอตัวพวกนี้ มันเป็นตัวใหม่ มันไม่ใช่ เช่นตู้10จะเป็น ฟี่วาโนะอะไรอย่างนั้นนะครับ ที่มันจะมีแบบเยอะๆเลยอ่ะ ตู้พวกนี้ไม่มีเลยนะยกเว้นแต่แบบเพื่อนๆ ID full อยู่แล้วแล้วแต่ส่วนใหญ่ ID full ก็ไม่เวล100นะ ถ้าไม่ ไปแลกแต้มก็ไม่ร้อยนะครับ ก็เลยมองว่ามันก็ยังไม่คุ้ม ถ้าคนจะเอาโคล่าจริงๆเนี่ยต้องเวล100ก่อนแล้วรอตู้อย่างเงี้ยมาใหม่เอาดีกว่าแล้วค่อยเติม นั่นเองนะครับ ก็วันนี้มีตู้มาเยอะเนาะที่เหลือเนี่ยก็ลองไปตัดสินใจดูแล้วกันว่า จะเติมตู้ไหนดี เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าแล้วบางคนอาจจะงงทำไมรอบนี้มีมาแนะนำตู้พวกนี้ด้วยนั่นเอง เพราะว่า คุณลองดูราคา 99 เห็นป่ะ ส่วนอีกอันนึงอยู่ที่ 35 บาทถูกไหมล่ะ มันถูกไงเพราะราคามันถูกบางคนก็เลยเอ้ย อย่างนี้เอาโคล่าดีกว่าไหมอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าโคล่าดีที่สุดคือตู้ 10 ดังนั้นเนี่ยไปถ้าจะเอาโคล่าจริงๆเนี่ยเดือน 8 ตู้ 10 เก็บให้ได้ทุกรอบแค่นั้นพอละ หลังจากนี้ส่วนตัวเชื่อเองอาจจะเริ่มปีหน้าก็ได้ตู้ 10 อาจจะมา 2 รอบเลยก็ได้ หลังจากปีหน้าแต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์ยากไหมยังยากอยู่ มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักปี 2 ปีอ่ะ มันถึงจะให้ เพราะว่าตัวเกมอ่ะเน้นในส่วนของ ให้คนทำ overboost กันหนักมากๆนะครับ แต่ว่า ในส่วนของตอนนี้ถ้าเกมจะทำอย่างนั้นเลยอ่ะแปลว่าเกมมันก็ต้องมีแจกพวกเศษทำ boost อ่ะเยอะกว่านี้ และเกมมันก็ไม่มีไงเห็นป่ะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้ามามันน่าจะมาเป็นแพ็กเกจอ่ะแต่ส่วนตัวคิดว่ายังไม่น่ามาตอนนี้ นั่นเองนะครับอ่ะก็สรุปกันเป็นประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ก่อนจบคลิปเนื่องจากว่าธนพีเพิ่งลงคลิปบอกว่าเดี๋ยวจะไปลอสแอนเจลิสเนาะก็เรียกว่า เอาผู้เล่นของ US ไปเล่นกันเป็น meeting อ่ะเพราะก่อนหน้านี้ทำแต่ญี่ปุ่นเนาะตอนนี้ทำอเมริกาละถามว่าจะมีกิจกรรมอะไรมาใหม่ไหมส่วนตัวมองว่า ก็น่าจะมีแค่ US ที่ได้ไปเล่นกัน แต่ส่วนของพวกเราอ่ะที่อยู่กันอยู่แล้วอ่ะเราก็น่าจะได้เช่นเนาะมี meeting แจก5เพชร50เพชรอะไรยังไงก็ว่าไปครับเป็นอีเวนต์กิจกรรมในต้นปีหน้าซึ่งมันเป็นช่วงเดียวกับตอน EX มาเว้ยนั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันEX มาประมาณวันที่ 1 เดือน 1 ถ้าเทียบกับปีที่แล้วตอน S Yamato นะครับแต่ว่าไอ้ที่มันไป meeting เนี่ยวันที่ 5 มันก็เฉลี่ยก็ถึงบอกไงว่ามันเป็นช่วง EX มาพอดีโอเคคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ